สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีร่วมประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดลพบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปรึกษาหารือและวางแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมกีฬาภายในจังหวัดลพบุรี ที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดลพบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการกีฬาจังหวัดลพบุรีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี นายอำนาจช่างกลึงดีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีเป็นต้น พร้อมด้วยคณะกรรมการกีฬาจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการกีฬาจังหวัดลพบุรีเพื่อส่งเสริมพัฒนาการกีฬาในจังหวัดลพบุรีซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและเป็นผู้ที่มีใจรักในกีฬาซึ่งการประชุมได้จัดขึ้นเป็นประจำเพื่อปรึกษาหารือและวางแนวทางการดำเนินงานกำหนดนโยบายส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมกีฬาภายในจังหวัดลพบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญเช่น การรายงานการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ระดับประเทศราชบุรีเกมที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดราชบุรี โดยจังหวัดลพบุรีมีนักกีฬาที่สามารถผ่านรอบคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน สิบห้า ชนิดกีฬา รวมทั้งนักกีฬา เจ็ดสิบสาม คน ผู้ฝึกสอน ยี่สิบสี่ คน การรายงานการแข่งขันกีฬาอาวุโสครั้งที่ หก ระดับประเทศ เมืองโอ่งเกมที่กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดราชบุรี โดยจังหวัดลพบุรี มีนักกีฬาที่สามารถผ่านรอบคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน สิบ ชนิดกีฬา รวมนักกีฬา แปดสิบเจ็ด คน ผู้ฝึกสอน สิบเก้า คน พร้อมกันนี้ได้มีการหารือร่วมกันในการแข่งขันกีฬารายการเยือนแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่งชุดไทยแข่งกีฬา โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี เตรียมจัดการแข่งขันกีฬารายการดังกล่าวในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาของจังหวัดลพบุรี ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี และส่งเสริมเศรษฐกิจภายในจังหวัด โดยมีการแข่งขัน กีฬาด้วยกันทั้งหมด สี่ ชนิดกีฬาประกอบด้วย กีฬาบาสเกตบอล กีฬาวูดบอล กีฬาเทควันโด กีฬายูยิสู โดยกำหนดการจัดการแข่งขันในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬายูยิสูที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ถือเป็นรายการแข่งขันระดับประเทศเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬา กีฬายูยิสูของประเทศไทยเป็นตัวแทนไปแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไป ท่านผู้ชมครับ และข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ โรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการกีฬาสีสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย และการฝึกพัฒนาทักษะทางด้านการกีฬา และที่สำคัญยังเป็นการสร้างความสามัคคี ปลูกฝังการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และยังเสริมสร้างความสนุกสนานให้กับเด็ก ให้มีความสมวัย โดยมีการแข่งขันกีฬาอย่างสนุกสนานครับ ที่โรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการกีฬาสีสัมพันธ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในช่วงเช้าจัดให้มีขบวนพาเหรดของคณะสีที่ สาม คณะสีประกอบด้วย คณะสีน้ำเงิน คณะสีเหลือง คณะสีส้ม ที่ตกแต่งขบวนพาเหรดอย่างสวยงาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้ปกครอง ในการจัดหาชุดมาให้นักเรียนได้สวมใส่ โดยมีผู้ปกครองได้เฝ้าติดตามขบวนพาเหรดอย่างใกล้ชิด โดยนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า โครงการกีฬาสีสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัย ปลูกฝังค่านิยมการเล่นกีฬา ให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เพื่อให้เด็กสนใจการเล่นกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีพัฒนาการสมวัย เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี ความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็ก ครู ผู้ปกครอง โดยสามารถทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน ภายในงานมีการแข่งขันกีฬาสีของนักเรียน ซึ่งคณะครูและคณะผู้ดูแลเด็กของโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ บูรณาการผ่านการเล่น โดยสอดแทรกผ่านกิจกรรม ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และลงมือทำด้วยความสนุกสนาน มีความสุขในสิ่งที่ทำ การจัดทำโครงการกีฬาสีสัมพันธ์ จัดทำขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง โดยกระบวนการที่หลากหลาย จึงมีการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนให้มีพัฒนาการครบสี่ด้านของเด็กปฐมวัย และได้แสดงความสามารถของตนเองอย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข โดยการแข่งขันกีฬาหลายชนิด เช่น วิ่งเปรี้ยว เก้าอี้ดนตรี เป็นต้น โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ
สีฟ้าลอยลำสีฟ้าลอยลำเยอะ
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ